สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์โบราณกันมาสนานมากแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมันจะห่างหายกันนานเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยมีเรื่องราวของทหารนะครับผมหรือสงครามยุคโบราณจะมาฝากทุกคนกันทุกคนรู้กันไหมว่าทำไมทหารยุคโบราณเนี่ยนะครับผมนักรบในตั้งแต่ยุคสมัยโรมันจนถึงยุคกลางหรือยุคอัศวินเนี่ยเวลากองทัพเนี่ยนะครับผมจะทำการล้อมเมืองหรือล้อมปราสาทสักที่หนึ่งเนี่ยทำไมทหารเนี่ยนะครับผมถึงแย่งกันปีนยึดกำแพงของข้าศึกแบบไม่กลัวตายเลยถ้าเราพูดถึงการยึดเมืองสักเมืองหนึ่งเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีที่ใช้กันในยุคโบราณเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปิดล้อมอดอาหารหรือโจมตีใส่กำแพงเมืองโดยตรงซึ่งวิธีการโจมตีใส่กำแพงเมืองเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีแตกต่างกันไปแล้วแต่เทคโนโลยีหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีดหินชนิดต่างๆแต่วิธีที่รวดเร็วที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็คงจะหนีไม่พ้นการปีนกำแพงเมืองแต่ไอการปีนกำแพงเมืองเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีข้อเสียที่เป็นปัจจัยสำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือความสูญเสียของฝั่งเข้าตีนั่นเองเพราะถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงเมืองเนี่ยฝั่งตั้งรับเนี่ยนะครับผมยังไงก็จะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนะครับการป้องกันความสูงที่ได้เปรียบกว่าองศาในการยิงการเตรียมความพร้อมในขณะที่ฝั่งบุกเนี่ยนะครับอันหนึ่งเลยพวกเขาเนี่ยต้องวิ่งฝ่านะครับผมการโจมตีระยะไกลนะครับผมของฝั่งป้องกันไม่ว่าจะเป็นธนูหรือเครื่องดีดหินต่างๆสองเลยเนี่ยนะครับผมถ้าพวกเขาใช้บันไดเป็นอุปกรณ์นะครับผมในการปีนกำแพงเนี่ยในขณะที่พวกเขาปีนบันไดเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดช่องโหว่มากมายนะครับผมที่ข้าศึกที่อยู่บนกำแพงเนี่ยจะสามารถยิงใส่พวกเขาได้เพราะพวกเขาไม่สามารถใช้โล่เพื่อป้องกันลูกธนูได้นั่นเองปีนบันไดว่าแย่แล้วนะครับผมสามแย่กว่านี้อีกตอนนี้ในโอกาสในการมีชีวิตรอดเนี่ยว่าน้อยแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไปถึงบนกำแพงเป็นคนแรกๆเนี่ยก็จะต้องเจอกับนะครับผมการป้องกันจากทางฝั่งที่ตั้งรับนะครับผมด้วยอาวุธระยะประชิดที่เอาคมหอกคมดาบเนี่ยจ่อรอไว้อยู่แล้วก็ฟังดูเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเราลองจินตนาการว่าเราเป็นทหารหรือนักรบในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่อยากนะครับผมเนี่ยต้องเป็นคนแรกหรือเป็นระลอกแรกในการต้องวิ่งขึ้นไปปีนขึ้นกำแพงอย่างแน่นอนเลยถูกไหมครับผมโอ้โอกาสรอดกลับไปเนี่ยอาจจะมีแค่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ในยุคโบราณเนี่ยทำไมทหารแทบจะทุกคนเลยเนี่ยนะครับผมถึงอยากแย่งกันปีนบันไดนะครับผมขึ้นไปถึงเป็นคนแรกโดยที่ไม่กลัวตายกันเลยถึงขนาดที่มีเหตุการณ์ที่ทหารเนี่ยนะครับผมเคยทะเลาะกันเพื่อแย่งกันอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแรกที่ขึ้นถึงกำแพงของข้าศึกด้วยซ้ำซึ่งอารยธรรมโบราณที่เราจะยกตัวอย่างมาเพื่อพูดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเราจะพูดกันถึงกองทัพโรมันในยุคที่เป็นสาธารณรัฐเพราะน่าจะเป็นตัวอย่างที่เล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยนะครับผมได้เห็นภาพชัดเจนมากที่สุดแล้วว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทหารธรรมดาเนี่ยนะครับอยากเสี่ยงชีวิตกันขนาดนี้ หลายคนก็คงอาจจะเดากันถูกแล้วนะครับผมว่าเหตุผลที่ทหารแย่งกันเสี่ยงชีวิตปีนกำแพงเนี่ยมันน่าจะเป็นได้สองอย่างนะครับผมหนึ่งไม่การที่โรมันเนี่ยมีบทลงโทษร้ายแรง อย่างเช่นใครนะครับผมไม่บุกหรือใครไม่ปีนขึ้นกำแพงเนี่ยอาจจะโดนบทลงโทษกับสองรางวัลนั่นเองครับคนที่สามารถนะครับผมยึดกำแพงได้หรือปีนขึ้นไปนะครับผมและมีชีวิตรอดกลับมาเนี่ยนะครับผมเป็นคนแรกเนี่ยจะได้รางวัลที่คุ้มค่าต่อความเสี่ยงขนาดนี้จากทางกองทัพโรมัน ซึ่งคำตอบเนี่ยนะครับผมอ่าข้อแรกเนี่ยก็อาจจะมีส่วนว่าถ้าเกิดไม่ไปรบหรือหนีทหารเนี่ยนะครับอาจจะโดนบทลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงในกองทัพโรมัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำตอบเนี่ยนะครับผมมันน่าจะไปทางเรื่องที่สองมากกว่านั่นก็คือเรื่องของรางวัลที่คนคนหนึ่งจะได้นั่นเอง ในสงครามยุคโบราณเนี่ยนะครับผมอ่าแน่นอนว่าการรบเป็นกองทัพเนี่ยมันก็ต้องมีการบัญชาการนะครับผม coordinate หรือการรบแบบทีมเวิร์กอะครับคนคนเดียวเนี่ยไม่สามารถยึดเมืองหรือยึดกำแพงได้อยู่แล้ว ต่อให้ขึ้นถึงเป็นคนแรกได้ก็ตาม แต่ทางเหล่าบรรดาผู้ปกครองหรือชนชั้นสูงเนี่ยก็รู้ดีว่าถ้าจะบอกให้ทหารเนี่ยขึ้นไปปีนกำแพงเฉยๆเนี่ยใครมันจะไปเสี่ยงชีวิตนะครับผมใครมันจะไปมีกำลังใจทำเรื่องแบบนั้นเขาเลยเนี่ยนะครับผมต้องคิดค้นรางวัลอย่างหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นรางวัลที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งหรือทหารคนหนึ่งเนี่ยจากหลังฝ่าเท้านะครับผมเป็นหน้ามือเลยก็ว่าได้ รางวัลอันนั้นเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าโคโรนามูราลิสครับโคโรนามูราลิสเนี่ยคืออะไร จะบอกว่าเป็นเงินหรือทรัพย์สมบัติใช่ไหม ก็ใช่ในส่วนหนึ่งนะครับผมแต่มันไม่ได้มากมายขนาดนั้น ตัวของมันเองเนี่ยนะครับผมคือมงกุฎครับทุกคน แต่ก็ไม่ใช่มงกุฎที่ถูกสร้างออกมานะครับผมด้วยวัสดุที่แพงอะไร ถึงแม้ว่ามันอาจจะทำมาจากทองก็ตามเนี่ย แต่เพียงแค่มงกุฎที่ทำจากทองชิ้นเดียวในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ดูมีค่ามากเหมือนในยุคปัจจุบัน มันคือความหมายและสัญลักษณ์ของมันต่างหากล่ะเจ้ามงกุฎชิ้นนี้เนี่ยนะครับผมเป็นมงกุฎที่ถูกสร้างออกมาให้มีรูปลักษณ์นะครับผมคล้ายๆกับกำแพงเมืองครับทุกคนเหมือนในรูปที่ขึ้นมาตรงนี้เลย มันเป็นรางวัลที่จะมอบให้กับนะครับผมทหารคนเดียวเท่านั้นจากศึกสมรภูมิหนึ่งศึกนะครับผมที่เป็นนะครับผมคนแรกที่สามารถปีนขึ้นกำแพงของข้าศึกและมีชีวิตรอดจนจบสงคราม คนคนนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้เจ้ามงกุฎอันนี้มาพร้อมกับเงินรางวัลจำนวนหนึ่งตามแต่ความสำคัญของศึกสมรภูมิ แต่มูลค่าของเงินหรือทรัพย์สมบัตินะครับผมและรวมไปถึงมูลค่าของตัวมงกุฎถ้าเกิดเอาไปหลอมทำทองเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่นะครับผมทหารคนนั้นต้องการเป็นหลักการที่เขายอมเอาชีวิตเข้าแลกนะครับผมแย่งกันปีนขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามงกุฎอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยสถานะของเขาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปทันทีเขาจะกลายเป็นนะครับผมเซเลบเป็นดาราจากการที่ถ้าเกิดเขากลับโรมเนี่ยแล้วมี Triumph Parade หรือ Parade ประกาศชัยชนะเนี่ยเขาเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนที่ได้อยู่ในขบวนนั้นด้วย แล้วพอทุกคนเห็นว่าเขาใส่มงกุฎเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าเขาเนี่ยนะครับผมเป็นตัวหลักตัวสำคัญเป็นกุญแจสำคัญที่ยึดเมืองของข้าศึกมาได้ ซึ่งการเป็นคนดังแบบนั้นเนี่ยมันดียังไง ในยุคสาธารณรัฐโรมันเนี่ยนะครับผมดีกว่าความรวยเนี่ยคืออะไรคือความดังครับทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณดังเนี่ยมันจะเป็นการเปิดนะครับผมชีวิตเส้นทางสายการเมืองของคุณได้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเป็นแค่ทหารธรรมดาเนี่ยนะครับผมโอกาสที่คุณจะเติบโตเป็นใหญ่เป็นโตนะครับผมได้ตำแหน่งทางราชการเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆพอตัวเลยนะครับไอ้มงกุฎอันนี้เนี่ยมันคือเส้นทางลัดของคุณในการที่จะค่อยๆไต่เต้าเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆจากเบื้องบนนะครับอ่าแน่นอนนะครับผมใส่มงกุฎเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ถูกเด้งข้ามตำแหน่งให้กลายมาเป็นระดับขุนนางใหญ่ๆเลยแต่นะครับผมถ้าเกิดมีตำแหน่งที่ว่างเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเอาคนที่มี title Corona Muralis ขึ้นไปรับตำแหน่งก่อนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมตำแหน่งเริ่มแรกเลยเนี่ยสำหรับทหารนะครับผมที่ได้มงกุฎกำแพงนี้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เด้งนะครับผมไปรับตำแหน่งของ centurion ซึ่งถ้าเทียบเนี่ยนะครับผมก็คือผู้กองหรือถ้าเกิดเป็น centurion ที่ปีนขึ้นไปถึงกำแพงเป็นคนแรกเนี่ยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนี้เนี่ยแหละพวกเขาเนี่ยนะครับผมอาจจะได้เด้งนะครับผมเลื่อนยศกลายเป็น Tribuni Militum หรือถ้าเกิดนะครับผมเทียบเป็นยศของทหารปัจจุบันเนี่ยอาจจะเทียบกับนะครับผมยศของผบ.พันเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งพอเป็นนายทหารแล้วเนี่ยนะครับผมการจะไต่เต้าขึ้นไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าหรือตำแหน่งทางการเมืองที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ยก็มีโอกาสมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับการเป็นทหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยคือตัวอย่างนะครับผมของกองทัพโรมันแต่ถ้าเกิดพูดถึงกองทัพอื่นๆในยุคโบราณหรือไปจนถึงยุคกลางเนี่ยนะครับผมเขาก็มีรางวัลแบบนี้มาให้เรื่อยๆแหละถ้ายกตัวอย่างนะครับผมเป็นยุคกลางหรือยุคอัศวินเนี่ยก็มีการนะครับผมแต่งตั้งทหารไพร่นะครับผมที่ขึ้นไปยึดกำแพงได้เป็นคนแรกหรือว่าไปโบกธงของทัพตัวเองได้สำเร็จเนี่ยอาจจะได้ knighthood นะครับผมหรือการแต่งตั้งให้กลายเป็นอัศวินก็ถือว่านะครับผมเป็นการยกระดับยกสถานะยกชนชั้นน่ะถ้าเป็นไพร่เนี่ยจะมีใครล่ะที่ไม่อยากถูกอัปเกรดชนชั้นนะครับผมเพราะนอกจากเราเนี่ยครอบครัวเราและลูกหลานตระกูลของเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยอีกยาวนานเลยนะครับซึ่งก็เป็นรางวัลที่ rare มากๆเลยนะเพราะหนึ่งศึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีได้กันแค่คนหรือสองคนเท่านั้นแต่ถ้าถามผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สมน้ำสมเนื้อนะครับผมกับการที่ทหารเนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตนะครับผมเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้ได้รางวัลนี้มาท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างล่ะครับถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ